หวัดเชียงใหม่นะครับได้ตรวจเยี่ยมโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนนะครับที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่สถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริห้วยแม่เกียงตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยได้มอบต้นกล้าผักสวนครัวและอะโวคาโดแก่เกษตรกรในโครงการครับและได้ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าโครงการ
คุณผู้ชมคะสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริห้วยแม่เกียงอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติผาแดงค่ะมีเนื้อที่ประมาณ 7,730 ไร่มีจำนวนประชากรในพื้นที่ 44 ครัวเรือนทำการเกษตร 506 ไร่ค่ะในอดีตเกษตรกรทำเกษตรเชิงเดี่ยวคือการปลูกข้าวปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกผักที่มีการใช้สารเคมีในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชส่งผลให้ดินเนี่ยขาดความอุดมสมบูรณ์ผลผลิตคุณภาพต่ำจึงได้ส่งเสริมปรับเปลี่ยนรูปแบบปลูกพืชแบบผสมผสานทำเกษตรแบบประณีตเกษตรปลอดภัยปลูกผลไม้อย่างเช่นมะม่วงอะโวคาโดค่ะและมีการส่งเสริมให้ปลูกพืชผักในโรงเรือนเช่นผักกินใบการทำปศุสัตว์เพื่อบริโภคในครัวเรือนและสร้างรายได้สร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับชุมชนต่อไปได้ค่ะ